สวัสดีค่ะ ครูก๋วยเตี๋ยวค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงหลักการใช้และความแตกต่างระหว่าง possessive adjectives และ possessive pronouns จะเป็นยังไงนั้นไปดูกันเลยค่ะ มาดูความหมายของ possessive adjectives กันค่ะ คำแรก possessive แปลว่า การแสดงความเป็นเจ้าของ และคำที่สอง adjectives นั่นก็คือคำคุณศัพท์ค่ะ ทั้งสองคำนี้รวมกันก็จะมีความหมายว่า คำคุณศัพท์ที่ใช้ในการแสดงความเป็นเจ้าของนั่นเองค่ะ Possessive adjectives ประกอบไปด้วยคำว่า my ของฉัน your ของคุณ our ของพวกเรา their ของพวกเขา his ของเขา her ของเธอ และ its ของมันค่ะ การใช้ possessive adjective จะต้องใช้คู่กับคำนามหรือขยายคำนามเสมอนะคะ ไม่สามารถใช้อย่างโดดเดี่ยวได้ และที่สำคัญต้องวางอยู่หน้าคำนามที่ต้องการแสดงความเป็นเจ้าของเสมอด้วยค่ะ ยกตัวอย่างประโยคเช่น I love my family. คำว่า my เป็น possessive adjective ค่ะ ขยาย family ซึ่งเป็นคำนามนั่นเองค่ะ มาดู possessive pronouns กันบ้างค่ะ Possessive คือการแสดงความเป็นเจ้าของ ส่วน pronouns ก็คือคำสรรพนามค่ะ ทั้งสองคำนี้รวมกันมีความหมายว่าคำสรรพนามแสดงความเป็นเจ้าของนั่นเองค่ะ Possessive pronouns ประกอบไปด้วยคำว่า my ซึ่งแปลว่า ของฉัน yours ของคุณ ours ของพวกเรา theirs ของพวกเขา his ของเขา hers ของเธอ และ its ของมันค่ะ หลักการใช้ possessive pronouns คำสรรพนามที่ใช้ในการแสดงความเป็นเจ้าของ สามารถใช้โดดๆได้เลยนะคะ ไม่ต้องใช้คู่กับนาม ยกตัวอย่างเช่น That is not Joe's car. His is the blue one. รถคันนั้นไม่ใช่ของโจ แต่ของเขาคือคันสีน้ำเงินค่ะ คำว่า his เป็น possessive pronoun ซึ่งใช้แทน Joe's car ซึ่งเป็นคำนามนั่นเองค่ะ สรุปค่ะ Possessive adjective จะต้องใช้คู่กับ noun หรือขยาย noun เสมอนะคะ ส่วน possessive pronoun สามารถใช้แทน noun ได้เลย ไม่จำเป็นต้องมี noun มาต่อท้ายอีกค่ะ หลักการใช้ possessive adjective และ possessive pronouns ก็มีง่ายๆเพียงเท่านี้เลยค่ะ อย่าลืมฝึกใช้กันบ่อยๆด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ